จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่น ปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
Check one two นะฮะ โอเคครับก็วันนี้จะมาแนะนำนะจากสมาชิกนะที่สอบถามมานานแล้วผมก็ลืม ลืมจนแบบลืม <laughs> พี่เขาก็ทักมานะฮะแต่ผมก็อ่ะเดี๋ยวผมมาอัดให้นะครับมาเรียนเสร็จนะครับ ก็คือท่อนหนึ่งของเพลงยิ่งอะไรนะรักคุณยิ่งกว่าใครของพี่ก๊อตนะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นเป็นเพลงที่ผมเคยเล่น แต่ว่าไม่ใช่เล่นเบสนะตอนนั้นผมเป่าแซก จะมีอยู่ท่อนหนึ่งที่ผมจะที่พี่เขาถามมาสมาชิกถามมานะครับว่าท่อนนี้เล่นยังไงนะครับ ก็คือท่อนที่เป็นกึ่ง slap อ่าตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ ตรงเนี้ยมาดูแล้วอ่ะมันเป็น B อ่าก็อยู่ประมาณนี้นะครับที่ถ้าผมเล่นนะอ่าสองอย่างก่อน
รักคุณ
อ่ะประมาณนี้ช้าๆแล้วกันนะครับ
รัก
เป็นอ่าถ้าฟังดีๆปุ๊บจะเป็นลูกบล็อกนะครับ
คุณเสียยิ่ง
นี่น่าจะเป็น Music Man หรือเปล่าไม่รู้นะที่อัดเนี่ยเสียงมันเสียงมันนิ่มมันอวบเหลือเกิน <laughs> ก็เดาเดาไว้นะครับอ่ะคราวนี้เรื่องหนึ่งที่ผมจะต้องแนะนำก็คือตัวตัวบล็อกนะฮะตรงนี้นะอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าเล่นเล่นกับวงด้วยนะครับอ่ะอันนี้แต่ว่ามันจะ slap มันจะเกี่ยวสายทันไหมนะฮะโอ้เดี๋ยวเสียงแตกไปเนี่ยเดี๋ยวลดเบสหน่อยย่านเบสหน่อยนะครับอ่ะอย่างนี้นะ ก็เหมือนเดิมแล้วลูกลูกเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนเปลี่ยนฟอร์มฟอร์มคอร์ด ประมาณนี้นะครับ ลากเลยผมลากนิ้วชี้เลย แล้วก็ใช้นิ้ว ตัว M ช่วยนะ ไอ เอ็ม นะฮะ แต่ถ้าเป็นแบบ slap เลยล่ะ ผมก็จะมองอีกอย่างหนึ่ง ไอตัวส่งมือเป็นยังไง ถ้าเราใช้ ถ้าถ้าใช้เป็นตัว slap เลยก็จะอยู่ประมาณนี้นะผมแนะนำนะครับเป็นแบบแบบรูปแบบผมนะ ไม่ได้แกะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ตึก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  เวลาผมมองผมจะมองตามกระเดื่องตึกตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึกตึกโต๊ะตึกอย่างเงี้ยอ่ะ
รักคุณ
อ่ะประมาณนี้ มันจะดังมันจะมีลูกเกี่ยวสายแค่ตัวเดียวที่ได้ได้ยินนะ ก็ลูก ขั้วเนี่ย บล็อกไว้ แต่ถ้าเล่นตัว สายสี่เป็น B ก็จะแน่นหน่อย อ่ะลองเล่นตรงนี้อ่ะ
รัก
อันนี้น่าจะแน่นกว่า อ่ะถ้าดีไปทางผมก็ เนี่ยทำเข้าไปเลยนะ โอ้นี่มันเมื่อยเมื่อยอันนี้เมื่อย ก็อยู่ประมาณนี้ที่แนะนำนะครับให้ให้ดูจังหวะการ เล่นนะครับถ้าถ้าเป็นโน้ตธรรมดาน่าจะเป็นตัว เอามีมี อันนี้ผมเล่นเอง ตื้อตื้อตื้อ แล้วก็จะมาดูกองผมก็จะมาดูกองอ๋อกองกองเขาสับกระเดื่องแบบตึกตึกโต๊ะตึกมาเนี่ยก็น่าเล่นได้
รักคุณ
อ่ะถ้าเล่นแบบ สไตล์ Bird Basic เลย <laughs> อ่ะลองลองนะฮะ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจ
ประมาณนี้ถ้าเล่นแบบ Bird Basic เอาสามสามอย่างแล้วกัน นะครับถ้าเล่นแบบแบบผมนะก็จะเป็น นะเพื่อใส่ความความมีสไลด์มีโน้ตที่มันเคลื่อนตัวอยู่นะ นะ เป็น B กับ A นะ เหมือนเดิมแล้วก็ย้ายฟอร์มไปอยู่ E
รัก รักคุณ
ประมาณนี้ถ้าเป็นแบบ Bird Bird <laughs> ก็เล่นมั่วไปเลยนะ Bird Basic มั่วไปเลยนะครับอ่ะเรามีอีกจุดหนึ่งนะครับอ่ะช่วงอ่า เมื่อกี้ฟังอีกแป๊บหนึ่ง
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร คุณเห็น จะเปลี่ยน จมูกไม่ให้ได้กลิ่น
อ่ะจุดนี้เห็นไหม
ใคร ปิดจมูกได้ก็จะปิดทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
อ่ะจุดนี้นะครับอ่ะจุดนี้
เดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร
ปิดปากคุณได้นะ
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้
อ่ะคล้ายๆกันนะคล้ายๆกันนะ น่าจะเล่นตรงนี้ดีกว่า ก็มาเป็น อ่ะลูกนี้ก็ยังยังใช้ใช้จุดจุดนี้ได้อยู่นะครับจุดปิดปากคุณได้ก็อยากปิดปากนะครับอาจจะผิดคอร์ดผิดนะฮะผมอาจจะเล่นมั่วไป
ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ
ประมาณนี้นะ
จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได ได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
อ่ะอันนี้ประมาณประมาณนี้ก็คือคือใช้ใช้แบบให้ให้มันรัวตามกระเดื่องผมก็จะมองตามกระเดื่องตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่
ปากดี
หมุนเป็น syncopation เยอะหน่อยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยตรงผมจะชอบพลาดตรงนี้ อ่าตรงเนี้ยอ่า ดังนั้นเราต้องยกนิ้วก้อยขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นบล็อกไว้ ประมาณนี้อ่ะ แล้วก็มีน่าจะเป็นช่วงนี้น่าน่าจะ เล่นเหมือนช่วงแรกๆหน่อย
ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
อ่าประมาณนี้นะครับ ตรงเนี้ย มีลูกหนึ่งที่ใช้ได้เลยครับที่ที่ใช้เป็นกองยาวนะครับผมเคยสอนอยู่
ข้างในสองคนกับคุณ
อ่าตรงนี้ก็ตึ้ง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 นะก็ธรรมดาได้นะครับเห็นไหมลูกนี้ก็ได้ไปช่วยไปช่วยเผื่อไม่มี percussion นะฮะอ่าไม่มี percussion ลูดไปเลย รูดไม่ต้องกดนะฮะ อันนี้ต่ำไปอ่าลองดูนะครับลองใช้ sound ตัวเบสช่วย
จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
อ่าประมาณนี้ที่ที่ที่มี slap อยู่นะครับอ่าผมก็จะดูฟังประมาณนี้
เห็นคุณ ความรักจากใคร
อ่าตอนท้ายก็จะเหมือนกันนะครับ
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยิน
verse เหมือนกัน พี่ก๊อตจักรพันธ์
เสียงใคร
เชื่อ
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่
ประมาณนี้อ่าประมาณนี้ก็แค่นี้ที่ที่แนะนำให้กับสมาชิกที่ อ่า สอบถามมานะครับหรือว่าใครอยากลองเล่นเพลงนี้ผมก็คิดว่าเป็นลูกที่ อ่าสามารถใช้ฝึกได้ดีเหมือนกันนะครับบอกเลย ก็เรียกว่าทุกเพลงสำหรับผมคือคือเป็นเป็นครูหมดนะครับเป็นเพลงเราแกะเพลงเขาเราต้องชื่นชมลายเบสทุกคนนะครับผมไม่ ไม่เคยเขาเรียกว่ามี mindset ที่ เอ้ยเล่นแค่นี้เองดังได้ไงครับบางที กระบวนการเราตอนนี้คือเราฟังเพลงอยู่เนี่ยเราเราฟังผลลัพธ์ที่ออกมา Export ออกมานะครับ Export ออกมาแล้ว แต่กระบวนการที่ พี่ๆที่อัดทำเพลงอยู่มันมีกระบวนการที่แบบโอ้ต้องซับซ้อนต้องเสียสละกันนะครับอ่าไม่ใช่คุยแค่แค่เรื่องเงินตรานะครับโอเคครับผม Bird Basic ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับอย่าลืมนะครับแบบฝึกยังเหลืออีกสามสิบไฟล์นะครับผม ขอบพระคุณมากๆครับ